สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพคุณครับโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอทำคลิปได้โดยง่ายอีกแล้ว เรื่องนี้พี่โอไม่ได้ไปชมในรอบสื่อที่เขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ก็เลยไม่ได้มีบรรยากาศของงานที่มันจะมีเครื่องเล่นของ PlayStation ใช่ไหม แล้วก็พี่โอเห็นสื่ออินฟลูหลายคนเขาได้ไปร่วมงานกันมา แต่ว่าช่วงนั้นน่ะพี่โออยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รอ ระบบพิเศษที่ทางเมเจอร์เขาจะดูให้อยู่ แต่ว่าคลิปนี้พี่โอทำมาก่อน เพราะว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆอยากจะให้พี่โอพูดถึงเรื่องนี้เต็มที่แล้ว และจะเป็นเรื่องแรกในรอบสัปดาห์ที่หลายๆคนอยากให้พี่โอพูดถึงมากที่สุดนะครับ ตอนนี้รายได้ทำไปแล้ว 60 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้าง 60 ล้านเหรียญเท่ากัน ในเมืองไทยเองก็ขึ้นที่ 1 ในบรรดาหนังใหม่ทั้งหมด 8 เรื่องสัปดาห์นี้หนังเข้าฉายวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ มีเข้าฉายทั้งหมด 8 เรื่อง เรื่องนี้ทำรายได้สูงสุด สูงกว่า Postman ของ Major ของ M39 เองเสียอีก แล้วก็สูงกว่า อะไรอีกหลายๆเรื่องที่เข้ามาชนกันตอนนี้ สูงกว่า Tokyo Revenger ด้วย แต่ว่าพี่โอกลับทำคลิปช้าอันนี้ต้องขออภัยนะครับ 60 ล้านเหรียญเนี่ยหลายๆคนเขาบอกว่าอาจจะ ขาดทุน แต่คนส่วนใหญ่เขาคิดกันแค่เรื่อง ทุนสร้างที่มีรายชื่อที่มีรายงานว่าทุนสร้างเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะบวกกับค่าการตลาด marketing ค่าทำโปรโมชั่นส่วนแบ่งโรงหนังอะไรพวกนี้ใส่เข้าอีก อาจจะเรื่องนี้อาจจะสมมติว่า100ล้านจาก60ล้านก็เป็น150ล้าน เพราะฉะนั้นหนังต้องทำเงินสูงกว่านั้นอะไรประมาณนี้ แต่ คนส่วนใหญ่ที่เขาวิเคราะห์กันเนี่ยเขาคิดถึงแต่รายจ่ายว่าจ่ายไปเท่าไหร่แล้วก็มาคิดเป็นต้นทุน เรื่องนี้มัน ไม่ใช่ ที่จะมีแต่รายจ่ายอย่างเดียวรายรับก็มีนี่ดู นิสสันเห็นไหม เรื่องนี้เป็นนอกจากจะเป็นหนังของค่ายโซนี่แล้วมันก็ยังเป็นหนังของนิสสันหนังของ PlayStation อีกนะครับ เงินที่ได้เนี่ยพี่โอว่าเขาก็ไม่ได้ลงทุนโซนี่คงไม่ได้จ่ายอย่างเดียวหรอก โฆษณานิสสันทั้งเรื่อง โฆษณา PlayStation ทั้งเรื่อง โฆษณายางมิชลินด้วยในประเทศไทยมิชลินเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะ คือว่าตอนนี้ช่วงนี้พี่โอว่าหนังโฆษณาค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ดูอย่างเรื่องบาร์บี้เป็นต้น นั่นทำรายได้ไปประมาณ ถ้าปิดโปรแกรมก็น่าจะ 1,400 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะครับ นอกจากจะได้เงินจาก ผู้ชมแล้วยังสามารถขายสินค้าได้อีก เรื่องนี้ก็เช่นกัน ได้จากเงินจากผู้ชมแล้ว สปอนเซอร์ของเขาทั้งนิสสันมิชลินPlayStation ก็ยังขายสินค้าของตัวเองได้อีก พี่โอ เห็นว่าเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จ เรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ว่าดูแค่60ล้านจากรายได้ที่เขาประกาศนักแสดงผู้กำกับก่อนผู้กำกับนิวบอมแคมป์เนี่ยพี่โอชอบมากเขาเคยทำ District 9 เคยเข้าชิงออสการ์ในสาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยแล้วก็เคยทำเรื่อง Elysium แมตต์เดมอนนะครับแล้วมีอะไรอีกเรื่องหนึ่งพี่โอลืมไปแล้ว Chappie ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ Chappie ที่จริงพี่โอก็มีโปสเตอร์สมัยที่โซนี่เขาให้ไว้นะครับก็ไม่ได้จัดหาไม่งั้นจะเอามาโชว์เป็นเรื่องของหุ่นยนต์คู่กับฮิวจ์แจ็คแมนอะไรเงี้ยนักแสดง3คนนี้ครับออร์แลนโดบลูมเรารู้จักแล้วแสดงเป็น ตัวแทนของฝ่ายนิสสันที่ไปคุยที่เป็นคนคิดโครงการนี้ขึ้นมาอยากจะเอาเด็กๆที่เล่นเกม PlayStation Gran Turismo เนี่ยอันนี้ Gran Turismo เป็นภาษาอิตาลีนะแปลว่าอะไรพี่โอก็ไม่รู้ นะครับ อยากจะจัดหาเด็กให้มาเป็นนักแข่งรถจริงๆในโลกจริงๆและเขาก็ทำสำเร็จกับนักแข่งรถตัวจริงที่ชื่อยานเมเดนบุระนะครับซึ่ง ในหนังก็เขาก็เป็นลูกของจิมอนฮอนชูเป็นพ่อเป็นคนผิวดำแม่เป็นคนผิวขาวลูกก็เลยออกมากลางๆตัวนักแสดงเองคือ อาชีมาเดเกว พี่โอออกชื่อนามสกุลเขายากถ้าออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับนามสกุลมาเดเกว อาชีมาเดเกวเป็นชาวอังกฤษ เรื่องนี้เป็นเรื่องของชาวอังกฤษ ในเกมญี่ปุ่น ในรถญี่ปุ่น ใน ค่ายหนังญี่ปุ่น แต่หนังตีสัญชาติอเมริกา ก็ที่จริงก็มีญี่ปุ่นผสมด้วยนะครับที่จริงแล้วน่าจะเป็นหนังญี่ปุ่นไปเลยนะเพราะว่า อะไรอะไรก็ญี่ปุ่นทั้งค่ายทั้งสปอนเซอร์ทั้งรถทั้งเกม มิชลินนี่ของอะไรวะไม่รู้เหมือนกันครับอีกคนนึงพูดถึงคนนี้ก่อน คนนี้ เดวิดฮาร์เบอร์จาก Hellboy Suicide Squad Black Widow เรารู้จักเขาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าคุ้นหน้าคุ้นตากัน แต่บทบาทของเขาในหนังเรื่องนี้อย่างออร์แลนโดบลูมแสดงเป็นคนที่มีตัวตนจริงแต่ในหนังก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นแดนนี่มัวหรืออะไรนี่แหละแต่ของเดวิดฮาร์เบอร์เนี่ยบทของเขาคือบทของหลายๆคนที่เกี่ยวข้องกับสองคนนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เกี่ยวข้อง มารวมกันให้เป็นบทเดียวทั้งการกระทำและคำพูดคำคมต่างๆเนี้ย เท่ากับว่าบทนักตัวนี้ ในเรื่องนี้ที่จริงแล้วไม่มีตัวตนนะครับแต่เป็นการสร้างตัวละครขึ้นมาจากสภาพแวดล้อมต่างๆที่ สองคนนี้และ สิ่งต่างๆในเรื่องนี้ได้เจอครับก็เป็นบทพิเศษเท่ากับเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องจริงแต่ก็ไม่ใช่เรื่องจริงซะทีเดียวเป็นเรื่องแต่งมาผสมด้วยเพื่อความสนุกสนานอันที่จริงหนังชีวประวัติก็ทำแบบนี้นะดูอย่าง เฟรดดี้ เมอร์คิวรีอันนั้นดัดแปลงมากไปก็คนก็ว่าอย่างออปเพนไฮเมอร์ ดัดแปลงแต่ได้รับการขออนุญาต จากครอบครัวแล้วแล้วก็ดัดแปลงเพื่อ ให้เรื่องราวถ่ายทอดมายังผู้ชมได้ดีขึ้นอันนั้นผู้คนก็ชมนะครับอย่างเรื่องนี้ทางครอบครัวเมเดนบระเขาก็ยินยอมเรียบร้อย แม้แต่ตัวเจ้าของเรื่องเองคือยานนี่แหละสะกดด้วยตัว J นะครับพยัญชนะต้นเป็นตัว J แต่ออกเสียงยานในหนังก็ยานนะยอยักษ์เลยนะเราก็ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคำว่าแจมถึงได้เป็นคำว่าแยมคำว่าเรืออะไรนะจอร์ดเป็นยอร์ดอันนั้นมันตัว G เนาะ ยานเมเดนบระเนี่ย เขาก็มาร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยโดยเป็นสตันท์แมนให้กับตัวเองให้กับตัวละครของตัวเองที่น้องอาชีเมเดเกวเนี่ยเป็นผู้แสดงนะครับน้องอาชีหล่อมาก หล่อกว่าพี่ยานตัวจริงก็เหมาะสมแล้วกับบทนี้ที่แรกพี่โอดูตัวอย่างนะพี่โอดูว่า หน้าตาเขาลอยๆดูไม่จริงจังดูไม่มี inner แล้วก็เหมือนกับเล่นไปอย่างนั้นตามบทนะครับแล้วเสียงพูดสำเนียงอังกฤษพี่โอก็ฟังไม่ค่อยเข้าหูอยู่แล้วด้วยแต่พอดูในหนังจริงๆเนี่ยในตัวอย่างในจริงอะไร เขาทำได้ดีมากครับ ก็สามารถถ่ายทอดบทบาทของตัวละครยานเมเดนบระได้เป็นอย่างดีเยี่ยม จากคะแนนเฉลี่ยของแต่ละคนคะแนนเฉลี่ยในเว็บ มะเขือเอา IMDb ก่อน IMDb นักวิจารณ์ไม่ชอบเรื่องนี้ให้ต่ำกว่า 50% คนดูชอบอยู่ที่ประมาณ 7.4 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยนะครับพี่โอเปิดคอมไปด้วยแต่ว่าตอนนี้คอมมันค้าง ก็ดูไม่ได้ก็เอาความจำมาบอกเดี๋ยวภาพตัดต่อมาก็แล้วกัน ในเว็บมะเขือ นักวิจารณ์ชอบอยู่ที่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนคนดูชอบไปถึง 98% ครับถือว่าประสบความสำเร็จในแง่คำวิจารณ์มากและในช่วงนี้ไม่มีหนังใหญ่ๆดังๆสัปดาห์ต่อไปก็จะมีแค่ Equalizer ภาค 3 เรื่องนี้น่าจะอยู่ต่อได้อีกหลายสัปดาห์และน่าจะทำเงินไปอีกเรื่อยๆเขาคงยังไม่ฉายทั่วโลกนะครับเพราะว่าหนังของค่ายโซนี่เนี่ยจะอย่างเงี้ยก็ค่อยๆทยอยฉายไปเรื่อยๆบ้านเราก็ยังช้ากว่าที่อื่นไม่รู้เหมือนกันพี่โอยังไม่ได้เปิดดูข้อมูลว่าที่ญี่ปุ่นฉายแล้วหรือยังถ้าญี่ปุ่นฉายก็น่าจะประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของญี่ปุ่นโดยตรงหนังอวยญี่ปุ่นมาก โดยรวม พี่โอ อยากจะให้คะแนนหลังจากที่รอดู แต่ว่าตอนนี้ให้ไปที่ 8 เต็ม 10 ก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วพี่โออาจจะมาบอกว่าความรู้สึกของพี่โอในการได้ชมระบบพิเศษ ไม่ว่าจะเป็น IMAX 4DX อะไรเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง แต่คนที่ได้ดูมาแล้วบอกพี่โอว่าพลาดไม่ได้เลย กระหึ่มมากแล้วเขาก็แจกโปสเตอร์ด้วยสำหรับอย่างระบบ IMAX ก็มีโปสเตอร์สวยนะครับ น้องบุญบอกมา น้อง วิทย์ก็บอกมาเรื่องระบบ 4DX ว่า โอ้โห มันมาก พี่โอยังไม่รู้นะว่า Screen X จะเป็นยังไง ถ้ามีโอกาสก็ คงจะได้ดูนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นระบบอื่น แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันสำหรับเรื่องนี้ ตอนนี้คลิปนี้พี่โอก็พูดจาหอมปากหอมคอคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้พูดถึงเนื้อเรื่องอะไรมาก ก็ดีนะจะได้ไม่เป็นการสปอย และเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ไปชมในโรงภาพยนตร์อยู่แล้ว ใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วพบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ